写给妈妈เน่กำลังจะปล่อย อี พี นะคะ อัลบั้มเป็นปล่อย อี พี วันที่แปดนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยวันนี้มาไลฟ์เพื่อมาขายของนี่แหละ <laughs> แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด จะมีมินิคอนเสิร์ตนะคะ ใครว่างก็ไปดูกันได้นะคะ มีเพลงใหม่นี่เยอะแยะเต็มไปหมด I miss you Mexico I love you Mexico I love you How to say I love you in Mexico
Google ค่ะ
<laughs> Mexico
กูก็พูดฝรั่งเศส
สเปนป้าไม่ใช่สเปนก็ te amo ป่ะ
สเปนสเปน
right รอแท่งไฟนะคะ ไม่แน่ใจนี้ต้องถามแบบว่าบริษัทนี้ ขอให้คอนเสิร์ตแรกของเน่ราบรื่นนะ ขอบคุณค่ะหนูแอบอาจารย์มาดูเลยนะพี่เน่อ๋อ เวลาเรียนเนาะ Hello Hello พี่เราจะได้ cover เพลงไทยอีกไหมเอ่ย พี่มี cover ค่ะ เดี๋ยววันเดี๋ยวพรุ่งนี้ที่พี่จะไปจตุจักรอะพี่ก็จะไปถ่ายเพลง cover เล่นๆอยู่
เดี๋ยวคนไปรอแน่นอน
จตุจักรคนก็เยอะอยู่แล้ว
คนไปหาแน่นอน
งั้นเราก็เปลี่ยนที่ ไม่มีหรอกไม่น่ามีดอกเด็กๆน่าจะเรียนกันอยู่
ในอัปเดตคอนหน่อยตอนนี้เป็นถึงขั้นไหนละ
อัปเดตคอนเสิร์ตตอนนี้ไปถึงขั้นไหนแล้ว
ใช่
แบบไหนอ่ะใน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 เพราะหนูไม่ได้อยู่ส่วนในการแบบว่าจัดเตรียมไฟคอนอะไรเงี้ย
แต่ว่า ในในใน part ของศิลปินก็ได้
ภาคของศิลปินหนูคิดว่า ก็โอเค เพราะว่า ไปน่าจะไปถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างที่หนูคิดเอาไว้ เป็นไปตามที่หนูคาดหวังเพลงต่างๆนานา ใช่ เน่ๆน่ารักจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เน่เน่สถานีพี่เน่ร้องเพสบะเบสพาสดๆหน่อยค่ะ ไปร้องในคอนนะคะ พี่ไปร้องในคอนค่ะ ต่อไปนี้พี่พูดเลยพี่จะไม่ร้องเพลงอีกแล้ว ในไลฟ์หรือในใดๆทั้งสิ้นพี่จะไม่ร้องจนกว่าจะผ่านคอนเสิร์ตไป ใครจะขอให้ฉันร้องเพลงหรือว่าขอให้ cover เพลงอะไรฉันจะไม่ทำเลย เพราะฉันจะไปรอทำในคอนทีเดียว
ถ้าใครอยากฟังก็อย่าลืมซื้อบัตรนะคะ
ถูกต้องถ้าใครอยากฟังก็ต้องเข้าไป
ใช่ที่เดอะคอนเสิร์ตนะคะ
The Concert ค่ะใช่
อืมเดอะคอนเสิร์ตค่ะ
ยังจับจองกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ เน่เน่พรุ่งนี้วันเสาร์นะพี่เน่เออใช่พรุ่งนี้วันเสาร์เน่เน่เขาว่างกันหมดเลยเอ้าเหรอเออลืมไป ค่ะ เดือนสี่มาเล่นสงกรานต์ที่ไทยไหม คิดว่าน่าจะไปเล่นถ้าพี่ว่างนะ
มีคนถามว่าในคอนเนี่ยยืนตรงไหนของเวทีเยอะสุดคะ
อันนี้ต้องไป marking แต่ว่าน่าจะหมดเลย เดาเอาต้องเก็บให้ครบ
เนเน่มีธีมให้แฟนๆมาในคอนเสิร์ตใส่เสื้อสีอะไรดี เดสโค้ด
เขาเคยถามหนูไปแล้วนะ วันที่ไปเจอกันที่ลีโดอ่ะมีคนถามว่าแบบว่าใส่ชุดสีอะไรไปดีหนูบอกว่าเวทีหนูที่จัดที่มินิคอนเป็นสีม่วงชมพู
อ่ะสรุป
แต่คุณจะใส่นีออนมาก็ได้คือเพื่อนเน่ใส่นีออนมา เออพวกเมฆมุกก็จะมากัน ก็บอกว่าใส่นัดให้ใส่นีออนมาแบบ ฉันต้องเห็นเธอแต่ไกล
จะได้หากันเจอ
ได้หากัน
เพราะเดี๋ยวมันกลืนกับธีมไป
ฟังเรามาจนหลับทุกวันเลยขอบคุณค่ะ ฝากเพลงใหม่ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ปล่อยเพลงเยอะหน่อยค่ะ เดี๋ยวบนคอนเสิร์ตไม่มีเพลงร้องค่ะ <laughs> ช่วงนี้เลยแบบอัดเพลงร้องหนักมากใช่ ปล่อยเพลงเยอะมาก
มีคนถามเน่ซื้อบัตรยัง ไม่ซื้อไม่ให้เน่เข้าเหรอ
เออไม่ให้เน่เข้าถ้าไม่มีแบบ
ไม่ให้เราเข้าเหรอ อุ้ย โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ ไปบอกต่อไปต่อไม่ถูก มุกเมฆมาด้วยมาบังคับให้มาบอกว่าแกต้องว่าง ต้องว่างให้ฉันแล้วนางก็แบบเคลียร์คิวมาให้ คิดถึงจัง听不懂，我说就是，呃，我们现在在办那个演唱会的事情嘛，然后他们问就是现在准备到哪个程度了，然后我就说啊，差不多了，现在就每一天都一直在排练啊，在呃学习啊，准备所有东西ค่ะแล้วก็ช่วงก็เมื่อกี้คนเมื่อกี้คนจีนเขาถามมาว่าแบบฟังไม่ออกเลยแปลให้นิดหน่อย Hello from Mexico. Hello from Thailand. พรณพันธ์เธอมันปัง เออดี อันนี้ดูดูคล้องจองยังบอกไม่ถูกพรณพันธ์เธอมันปัง
มีคนถามว่าคอนครั้งที่สองเมื่อไหร่คะ
ไม่คิดว่าน่าจะอีกยาวไกล เพราะว่าโปรเจกต์เนี่ยเยอะมากแบบว่าหลังจากขอจบคอนมินิคอนอันนี้ไปแล้วน่าจะมีอีกหลายงานมากที่ต้องกลับไปทำที่ที่จีนค่ะ
ปีหน้าปีนี้เตรียมมาดูกันก่อน
น่าหนูแน่คิดเลยแน่คิดว่าน่าจะปีหน้าเลยอะ
ปีนี้ต้องเตรียมมาดูกันก่อน
ปลายปีเลยอะเพราะว่า plan คือน่าจะกลับไปถ่ายงานแล้วก็ เตรียมเพลงต่อๆไปด้วย คือจะเข้าไปหมกตัวอยู่ในป่า ไปจำศีลเพื่อปล่อยเพลงมาอีกอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะไม่ไม่เพื่อเพื่อเพื่อมันจะไม่มีแล้ว <laughs> ใช่ มันจะไม่มีแล้ว มันอาจจะมีอีกทีนึงคือปีหน้าเลย
แสดงว่าคอนนี้คือห้ามพลาดสุด
ใช่ในคิดว่าใช่ใช่ ห้ามพลาดนะคะ อยากไปหาพี่เน่จังเลยค่ะ มาเจอได้นะคะ
ๆอืม
คิวแน่นมากตัวพามันดามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าน่าจะอีกนานกว่าจะจัดค่ะ ใช่ You are really my idol. Thank you so much. มีแผนทำ physical album ไหมคะ จะมีทำคิดว่าจะทำเป็น อี พี อย่างเดียวเลยค่ะ แบบว่าแต่ว่าก็จะไปเข้าแคมป์แบบแคมป์เพลงกันอะ session แบบว่าเอ่อรวมตัวโปรดิวเซอร์รวมตัวคนทำเพลง คนแต่งเนื้อเพลง แล้วก็นั่งหมกอยู่ในดนตรีคิดเพลง ให้มันเป็นในแนวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็กำลังทำค่ะ เยอะมาก โปรเจกต์ต่อต่อไป nene so beautiful Your way go beautiful girl อ่ะ ลืมไปไม่ร้องเพลงนี่หว่า จะไปร้องเพลงในงาน
ขอไปดูในคอนเท่านั้น
ฉันจะไม่ร้องจริงๆนะฉันพูดเลย ฉันจะไม่ร้องเพลงอีกเลย Send me love from Philippines. I haven't never ever been to Philippines. Never ever. <laughs> Really want to. พี่จีมีอาหารแนะนำไหมคะ มาลาชังกัวค่ะ แล้วก็ชาบูมาลา เจอกันที่คอนนะคะ เจอกันนะคะ ใครว่างมาเจอกันก็เจอกันนะคะ เราจะ benefits อย่างทั่วถึง
แน่น
เน่เตรียมชุดเยอะมาก คือแบบว่าชุดของในคอนเสิร์ตที่แบบสั่งตัดก็มี แล้วก็ชุดแบบสำหรับเจอแฟนๆตอนท้ายอะเซนโอยอะเซนอะไรนะเซน
เป็นออก
send off อะก็คือเป็นอีกชุดหนึ่ง
อ่าทุกคนต้องเปลี่ยนชุดไหม
<laughs> สุดยอด
ชุดเยอะชุดเยอะชุดเยอะ
เยอะจริง เยอะมาก
แต่ว่าคอนเสิร์ตนี้คือไม่
เพราะว่ามาดู
ใช่
ต้อง
costume เนเน่
ถ่าย after คอนเสิร์ตเลยค่ะตอนนี้
ใช่ ใช่เอ spoil ซีรีส์เรื่องใหม่ยังไม่รู้เรื่องเลยค่ะยังไม่รู้เรื่องเลยค่ะแค่บอกมีโปรเจกต์มานี่ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ ตอนนี้เพราะว่าเน่จะอยู่ในส่วนทำเพลงอย่างเดียวเลย เรื่องซีรีส์เน่ไม่ได้คุยเลย ตอนนี้เน่หัวหมกมุ่นอยู่กับการทำเพลง ใช่ เพราะเดี๋ยวจะว่าจะมีถ่าย เอ็ม วี ตัวเพลงใหม่ด้วยตัว All About That Day อันเนี้ยค่ะ เน่ก็เลยกำลังเตรียมโปรเจกต์ที่จะถ่าย เอ็ม วี ด้วยกำลังแบบทำหลายเรื่องมากจริงๆ ดูเหมือนว่างแต่ไม่ไม่ว่างนะเจอกันค่ะพี่เนเน่บอมเบย์นี่คือผู้หญิงที่บอกว่าจะใส่ชุดนีออนมาวันคอนเสิร์ตฉัน
รอดูพี่เขาเลย
อืม Hi, I am from Malaysia. Hello 你好。เนเน่คนใน TikTok ชอบทะเลาะกันว่าเนเน่เป็นคนประเทศอะไรแน่แน่แน่เกิดที่จีนค่ะแต่เป็นเอ้ยที่ไทยค่ะแต่เป็นคนเชื้อสายจีนค่ะคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะได้เป็นเชื้อจีนหมดเลยอย่างบ้านเน่บ้านเน่เป็นแซ่แต้ ใช่ค่ะอืมก็คือจะพูดแต้จิ๋วกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเน่พูดแต้จิ๋วไม่เป็นคุณแม่เน่ก็พูดไม่ได้
มีคนบอกว่าให้พี่เน่รีวิวซอยจุหน่อยค่ะ
ก็กินได้ค่ะแต่ว่า ก็กินได้ <laughs> แต่ก็กินได้ก็อร่อยดีมันก็เหมือนพวกยำอะไรส้มตำทั่วๆไปแหละ Love you so much nene love you. เนเน่ชอบกินอะไรคะแนะนำสักเมนูไม่รู้จะกินอะไรเลย ทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวสังขยาพี่ชอบมากเลยที่เป็นสังขยาแบบหวานๆอ่ะโอ้ แล้วช่วงนี้แบบช่วงนี้กินคีโตก็เลยกินพวกอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยแบบหวานๆแล้วก็มีรุ่นพี่พี่ เอ เอฟ บางคนเขาก็จะไปดูคอนด้วยค่ะใช่ส่วนมากแบบรวบรวม พวกรุ่นพี่เนี่ยก็มากัน ก๋วยเตี๋ยวค่ะ มีแต่คนบอกว่าเนี่ยตัวหอมอยากรู้ว่าชอบน้ำหอมกลิ่นแบบไหนแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ occasion เลยค่ะเราแบบว่า คือเนี่ยจะ นี่แชร์ให้ฟังแบบว่าเมื่อก่อนอะเป็นคนไม่ฉีดน้ำหอมเลยเพราะว่าเป็นคนอาบน้ำเราก็รู้สึกว่าเราตัวหอมอยู่แล้วทำไมเราต้องฉีดน้ำหอมล่ะการฉีดน้ำหอมคือสำหรับคนตัวเหม็น ไม่ได้มากหมายถึงว่าเป็นคนแบบว่าคิดว่าเราอาบน้ำก็ชอบกลิ่นอาบน้ำอะไรอย่างนี้แล้วไงเราแบบไปเจอผู้ใหญ่คนนึงเขาก็บอกว่าเราต้องใช้น้ำหอมนะมันเป็นเหมือนมารยาททางสังคมอะไรอย่างนี้เราก็เลยเออตั้งแต่นั้นเราก็เลยแบบฉีดน้ำหอมตลอดเลยก็แบบบ้านก็จะมีน้ำหอมเป็นคอลเลกชันเลยแบบวันนี้จะไปเจอใครถ้าเจอผู้ใหญ่ก็ต้องใช้น้ำหอมแบบนี้น้ำหอมที่มันดูมี ให้กลิ่นของความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าวันนี้ไปเจอเพื่อนหน่อยก็จะเป็นกลิ่นแนวแบบ fresh fresh ผลไม้หน่อยวันนี้ฝนตกก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เลยอะเนี่ยอืม ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้อยากเป็นบทบาทแบบไหนวันนี้อยากมาแนวแบบเซ็กซี่ก็จะฉีดน้ำหอมที่มันดูเซ็กซี่อะไรเงี้ยมันก็จะแบบสร้างจริงๆนะมันให้เราเข้าถึงบทบาทนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้ววันคอนนี้จะกี่ ที่คิดไว้
วันคอนเน่มีน้ำหอมตัวหนึ่งที่กะจะฉีดเอาไว้เนี่ยจะฉีดไว้เวลาที่เน่ขึ้นคอนเสิร์ต
เป็นตัวแบบประจำ
ขึ้นงานใหญ่ๆใช่จะเป็นน้ำหอมประจำของเน่เลยที่แบบ ฉีดตัวเนี้ยแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเออ องค์ลง
องลง
องค์ลง <laughs> ใช่มันจะมั่นใจแล้วมันจะรู้สึกว่าเออเรามั่นใจกล้าทำรู้สึกว่าน้ำหอมสำคัญมากเลยนะคะอืม
องลง
ก็จะเป็นตัวหอมที่แบบทั่วไปเนี่ยจะไม่ใช้อะแต่พอขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยจะใช้
กลิ่นมันประมาณไหนแบบ
กลิ่นมันประมาณไหนกลิ่นมันเป็นประมาณแบบ ผู้หญิงมั่นใจ ผู้หญิงมั่นใจที่แบบเดินผ่านแล้วโอ้ฉันมั่นใจแล้วดูดูเป็น คนที่จะโคโลกทั้งใบได้อะไรแบบนั้นน่ะใช่เนี่ยจะมีเป็นน้ำเป็นน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าฉีดแล้วมั่นใจ บอกยี่ห้อน้ำหอมไหนได้ค่ะเดี๋ยวแต่ว่าจะไปดมไปดมเน่ได้ค่ะในวันงานคอนเนี่ย
เออดีทุกคนคือมาใกล้ใกล้ก่อน
ใช่ใช่มาใกล้เราเดี๋ยวเราให้ดมอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราให้ดมให้ดมได้ว่าแบบนี้น้ำหอมการองค์ลงคืออะไร
น้ำหอมองลง
จริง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 ที่คนนี้แบบจะไม่ฉีดไปไหนเลยจะฉีดแค่เฉพาะเวลามีงานใหญ่อย่างเช่นงานเน่ไปออกงานจีนคอนเสิร์ตตัวหนึ่งค่ะของช่องเจ้อเจียงแล้วร้องเพลง Promise อันนั้นเป็นงานที่แบบใหญ่มากนี่ก็จะฉีดน้ำหอม ตัวนั้น จะไม่ฉีดแบบพร่ำเพรื่อพร่ำเพรื่ออืม What's your favorite food in Thailand? I guess you mean Thai food, right?
ตอนเปิดออฟทุกคนทั้งหมด
Uh, I, my favorite food in Thailand. Durian. Is that durian? Is it a food? <laughs> Durian. No, it's a fruit. Food 应该是ต้มยำกุ้ง吧ต้มยำกุ้งซุป yeah. เพิ่งสอบเสร็จดีใจทันไลฟ์น้องสอบผ่านแน่นอนค่ะ ขอให้ได้ benefit ถ่ายรูปหนึ่งหนึ่งค่ะ ดีมากเลยค่ะ จะได้มาดมน้ำหอมใกล้ๆกันเนาะ I really love your song Nostalgia. Thank you so much. Um, on eighth this this month on eighth, um, I will release my new E P song and ใช่ปะ right P yeah it's my new song so you can support me my new album ซอยจุอร่อยไหมคะอร่อยค่ะ Hi nene nene ทำไมมีคนถามซอยจุฉันงงมาก เวลาภาษาเพื่อเวลาสลับภาษาพี่งงงงค่ะ คือ พี่อะตอนนี้ในหัวคือคิดเป็นภาษาจีน ใช่ ในหัวตอนนี้คือคิดภาษาจีนแบบว่ามันชินเป็นภาษานั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เลยจะแบบจะหลุดพูดภาษาจีนออกมาเพราะในหัวมันไปภาษาจีน新歌在八号几点啊？我也不知道，应该十二点吧，常正常应该十二点发吧，也有我自己创作的。嗯เอ่ออัลบั้มที่จะปล่อย อี พี ค่ะที่จะปล่อยเดือนวันที่แปดก็มีเพลงที่เน่แต่งเองด้วยนะคะ ชื่อเพลง All About That Day นะคะแล้วก็เพลง My Star ซึ่งสองตัวนี้จะไปร้องในคอนเสิร์ตเหมือนกัน <sighs> เพลงแบบ <laughs> หนูเลิกเรียนจีนโรงเรียนเพราะพี่เน่เลยนะคะขอบคุณนะคะจริงๆภาษาจีนเป็นภาษาที่สนุกนะคะจริงๆแล้วคุยกับเพื่อนเยอะๆแล้วก็หาเพื่อนคุยอะไรอย่างเงี้ยมันจะสนุกมากเลยใช่จริงๆค่ะแบบเพราะว่ายากแล้วว่าก็มันก็ยากในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าแบบเรารักอะมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
มีคิดถึงเนเนียไหม
คิดค่ะแต่ว่ามีแม่บ้านดูให้ดูแลอยู่มีคุณป้าเขาดูแลให้ก็โอเคเขาก็ถ่ายรูปน้องมาให้ดูอะไรอย่างนี้ ใช่ เพื่อนที่จีนมาคอนไหมคะคิดว่าไม่ค่ะคิดว่าน่าจะลำบากเขามาแล้วเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบ ไปลำบากใครอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเฮ้ยมาเพื่อเราหน่อยสิเพราะว่าเข้าใจแล้วคอนเสิร์ตเราจัดอยู่ที่ ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนจีนก็เลยไม่แบบไม่ไม่ได้สะดวกมา All About That Day เป็นเพลงแนวไหนคะเป็นเพลงแนว nene ค่ะ <laughs> เป็นเพลงแนวแบบว่า เหมาะกับร้องในคอนเสิร์ต เหมาะกับร้องกับเพื่อน เหมาะกับจะโยกหัวที่บ้าน เหมาะกับอยู่คนเดียวแล้วก็โยกหัวที่บ้าน อยู่กับเพื่อนก็โยกหัวได้ แบบ อะไรแบบเนี้ยค่ะ <laughs> ใช่ แฟนๆที่ไทยจะมีช่องทาง พี อี พี ของหนูจากที่ไทยได้เลยไหมคะ อันนี้เนี่ยไม่ทราบค่ะ คือเนี่ยไม่ทราบพวกเรื่องกระบวนการการขายของหรือว่าการการเซลล์อะไรอย่างเงี้ยเลย คือเนี่ยอยู่เบื้องหลังจริงๆเนี่ยคือเนี่ยคือแบบคนทำเพลงอะเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในเรื่องการแบบโปรโมทอะไรอย่างงี้ ส่วนเรื่องคอนเสิร์ตก็มีพี่ช่วยโปรโมทอยู่ตรงนี้นะคะ พูดอีกรอบก็ได้ค่ะเพราะเนี่ยก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องจริงๆเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
ฝากเอ่อซื้อบัตรได้ที่ในคอนเสิร์ตนี่คือใกล้เปิดหน้าปะเนี่ย
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดหนูแค่แบบให้มันได้ยินมาก
โอเค บอกว่าไปซื้อบัตรนะคะที่เดอะคอนเสิร์ตขายแล้ววันนี้แล้วก็เริ่มที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดมีนานี้แล้วเนาะอืมแฟนๆสามารถไปติดตามกันได้ค่ะ
ใช่ค่ะ เพลงเรามาทำเราร้องไห้หนักมากขอบคุณนะคะ ได้อ่านใน YouTube เราดีใจมากเลยแบบว่า เพราะเพราะเรารู้สึกว่าเราแบบ ทำเพลงจาก จากความรู้สึกณตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยินดีที่ทุกคนชอบแบบว่าสามารถ get แล้วก็เข้าถึง feeling ของเพลงมันได้ก็ดีใจค่ะ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้ต้องไปซ้อมดนตรีแล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ วันที่ สิบเอ็ด เจอกันที่ โชดิซีนะคะ แล้วก็เป็นคอนแรกของเนี่ยเนาะ แล้วก็จะมีเพลงปล่อยด้วยวันที่ แปด นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วย อืม ไว้เจอกัน จุ๊บจุ๊บ อยากได้รูปพร้อมลายเซ็นค่ะ